เอาละผมก็กลับสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะผมก็ในวันนี้นะฮะเราจะมาพรีวิว iPhone 7 Plus นั่นเองครับผมนะซึ่งเครื่องนี้เป็น 128 กิกนั่นเองนะครับนะเป็นสีดำนั่นแหละนะครับผมนะเครื่องนี้นะครับผมก็ใช้มานานแล้วแหละเอาจริงเครื่องนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาพรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับว่าคร่าวๆเป็นไงบ้างเนาะสำหรับเครื่องนี้นะครับซึ่งเครื่องนี้ครับแรมนะครับตัวนี้อยู่ที่3กิกนั่นเองนะครับชิปก็จะเป็น Apple A10 Fusion นั่นเองนะครับเป็น Fusion รุ่นแรกและรุ่นสุดท้ายด้วยนะครับผมนะ โหมดต่างๆก็ประมาณนี้เลยนะครับโหมดปรับแสงนะครับ ประมาณนี้ตัวนี้ยังไม่มี True Tone นะครับจะไม่มีนะโอเคแล้วก็ส่วนในเรื่องกล้องนะผมก็ประมาณนี้เลยนะครับนี่คือกล้องเลนส์ 1x นะฮะก็คือเลนส์ wide ปกตินะครับแล้วก็เลนส์ tele 2x นั่นเองนะครับประมาณนี้นะครับเลนส์บุคคลก็มีด้วยนะเป็นรุ่นแรกเลยนะครับผมยามวิดีโอก็ 4K 30 frame rate นะครับ feeling การ touch นะอันนี้มันไม่ได้จอแท้เนาะมันก็เลยอาจจะไม่ได้ลื่นอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ว่ามันก็ touch ได้ทุกจุดนะครับ เยี่ยมประมาณนี้เลยนะครับส่วนเรื่องการเล่นโซเชียลมีเดียนะครับก็ลื่นเลยครับถือว่าลื่นปื๊ดๆเลยนะฮะผมว่ายังใช้ได้อยู่นะแต่ว่าถ้าความลื่นเนี่ยถ้าเทียบกับรุ่นใหม่ๆอ่ะก็แน่นอนว่าตัวรุ่นใหม่ๆลื่นกว่าอยู่แล้วนะแต่ตัวนี้ก็ไม่แพ้กันนะ ส่วน TikTok นะครับซึ่งความลื่นของ TikTok นะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับมันก็ลื่นอยู่นะยังลื่นอยู่นะครับ ยังไม่ได้กระตุกอะไรนะส่วนกล้องหน้าเครื่องนี้นะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับ detail รายละเอียดก็ประมาณนี้นะครับมันยัง ไม่ได้ดีอะไรเท่าไหร่นะครับรุ่นนี้นะครับ detail ภาพก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็พอใช้ได้ครับ ประมาณนี้เนาะส่วนในเรื่องหน่วยความจำนะครับซึ่งบอกเลยว่าหน่วยความจำเครื่องนี้นะครับเหลือไม่เยอะเท่าไหร่นะครับนะก็ใช้ไปแล้ว 126.8 กิกกันเลยทีเดียวนะครับก็ใช้ไปเยอะมากๆเลยก็ว่าได้นะครับนะประมาณนี้นะครับส่วนระบบนะครับระบบเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะฮะส่วนระบบก็กินไป 5.68 กิกนะครับแต่ว่าอื่นๆเนี่ยอันนี้มันยังไม่โหลดเนาะมันโหลดนานเหมือนกันนะครับเบต้าแบตเครื่องนี้นะครับก็ 36% เลยทีเดียวนะครับนะโอ้โห สุดเหลือเกินนะครับจังหวะนี้โอเคก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมโอเคบ๊ายบาย